ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย VIP นะครับเมื่อวานฮานอย VIP สลบนะครับ หลังจากเด่นเดินมา2รอบมั้งใช่ไหม เมื่อวานสลบครับวันนี้ปรับสูตรนิดๆครับพิจารณาก่อนที่จะตามนะครับโอเคครับมาฟังการวิเคราะห์คร่าวๆครับฮานอยปกติออกผล 19:30 น.ครับ ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับและก็กรณีมีโฆษณานะครับรบกวนอย่ากดข้ามเนาะ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยโอเคครับฮานอย VIP เอาผล 1 ทุ่มครึ่งนะครับ เด่น 4 7 ครับ เด่น 4 7 ครับชอบ 7 มากกว่า 4 เล็กน้อยถึงปานกลางครับ เจาะครับ 4 7 6 7 9 7 2 4 6 4 แล้วก็ 94 ครับ หลักร้อย ก็ไม่ใช่หลักร้อยคือเอาไปมัดนะคือเอาง่ายคือลากอ่ะผมเด่นของผม2ตัวส่วนมากผมจะสลับหรือไม่ก็คือการลากไปแต่ถ้าวันไหนมีร้อยเป๊ะๆผมก็จะบอกว่าเป็นร้อยนะประมาณนี้นะครับเนาะเข้าใจตรงกันนะครับมันก็คือตัวเด่นกับตัวรองเพียงแต่ผมจะไม่พยายามเอาหาตัวที่3มาเพราะว่า2ตัวนี้มันก็ดูเยอะแล้วนะครับโอเคนะครับ100ใส่4ครับ ถ้าท่านไม่ชอบ7ท่าน94ผมไปเล่นก็ได้นะประมาณนี้ครับเนาะเข้าใจตรงกันครับบางคนเพิ่งมาติดตามก็อาจจะตกใจเอ๊ะต้องใส่104เป๊ะไหม เดี๋ยวเวลาแตกเดี๋ยวหาว่าไม่แตกตรงอะไรขึ้นมาประมาณนี้นะครับ พิจารณาก่อนตามเนาะชอบตามไม่ชอบผ่านไม่เป็นไรครับเข้ามารับชมกันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากด้วย ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแต่อย่าเอาไปไว้ในห้องหุ้นห้องหวยห้องไลน์กลุ่มไลน์ไม่เอานะครับเพราะว่าผมลงคลิปใน YouTube แล้วก็มาตามกันใน YouTube นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ